เปิดกล่องเจ้า Aurora งานประกอบลูกค้าเป็นโมจีนนะคะ เป็นงานจากค่าย In-era ขนาด1:100 นะคะ จุดเด่นก็คือมีโครงในเป็น die-cast แถมทำสีมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำสีเพิ่มเลยค่ะ สีสวยมาก สีขาวเขาไม่ได้ทำมาให้นะคะ เปิดกล่องออกมาเช็คแผงก่อนประกอบ แค่เห็นสีก็อยากเริ่มงานแล้วค่ะ งานตัวนี้แผงไม่ค่อยเยอะนะคะ เหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่ายังอยากประกอบอยู่ค่ะ เพราะว่าเจ้าโครงในเขามีประกอบมาให้สำเร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็มาประกอบโครงด้านนอก ภายในกล่องจะมีสติกเกอร์ฟอยล์กับ decal น้ำมาให้ แล้วก็มีแผงทั้งหมดประมาณ 28 แผงนะคะ มาเปิดกล่องโครงในตื่นเต้นลุ้นมากเลยค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง แต่กล่องใส่โครงในสวยมากเลยนะคะเนี่ยแทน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 และนี่ก็คือโครงในนะคะ สวยมากเลย ชอบที่เขาใส่ใจเรื่องแพ็กเกจมากเลยค่ะ support โครงในได้เป็นอย่างดีไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระแทกแล้วเสียหายเลยนะเนี่ย ตัวโครงในค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ มั่นใจได้เลยว่าตอนจัดท่ามันจะไม่ล้มง่ายแน่นอน ส่วนคู่มือที่เขาให้มาก็เป็นสีทั้งเล่มเลยนะคะ ค่อนข้างสวยทำออกมาได้ดีเลยค่ะ หน้าตัวโมเดลทำออกมาได้สวยมากเลยค่ะ ถ้าเอาไปตัดใส่กรอบน่าจะสวยเลย นับเป็นอีกงานที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมจริงๆค่ะ เนี่ยตอนนี้อยากประกอบแล้วเดี๋ยวขอไปเริ่มงานกันนะคะ วันนี้ช่อง Hobby By Tang and Jah ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย